นี่ หลังนี่แหละ ติดแล้ว ติดแล้ว น่าจะเป็นปลาข่อ เออ ดึงแฮงเลย นั่นแหละ ค่อยๆ ค่อยจับเบิ่ง ตึกตักตึกตักอยู่ ระวังเด้ ติดบ่ ยังติดอยู่บ่ โอ้ ยังอยู่ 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 ค่อยไป ค่อยไป โอ้ บักใหญ่เลย โอ้ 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 เรียบร้อย ได้แล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง โอ้ ช่อน โอ้ ได้แล้ว แต้มหนึ่งแล้ว โอ้ เบ้อเริ่มเลย ไป ไป ไปเอาออก โต้งเหรอ กลับแล้วครับ กลับไปกินข้าวก่อน เอาใส่หัวหอยครับ ระวังสะบัดหลุดปุ๊ดเด้ <laughs> เสียงดิ้นพรับเลย <laughs> เดินไปดูพอดีเลย <laughs> ไปใส่หัวหอย ปลาดุกเหรอ
ถ้าดักเบ็ดตัวไส้เดือน
ได้แล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง
เข้ามาทางนี้เข้าทางไหน
ในสวน สวนประจำ
โอ้ ในสวนเนี่ย
ในไอ้ลุงช่างนะ
เออ
เมื่อเขาล็อกกุญแจ
ใช่
โอ้ โอ้
กัดมือกู
<laughs> เริ่มเลย ได้แล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง มาสวยแล้ว
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ออกวะ
ออกต้องจกไส้
บ่ อยู่ข้างในบ่
มันกลืน
กลืนเลย เสียงปับโลด ข้อยว่าจุดเสียงหยังวะ
ดิ้นหมดแฮงเนาะ
เออ ดิ้นแฮงเลย เอาออกทางนั้นแหละ
สงสัยอยู่แล้วว่าจะเอาเบ็ด
เพราะว่าบ่อยากให้เบ็ดหาย
เบ็ดมีจำกัด
เบ็ดบ่ได้ซื้อมาหลาย ถ้าเบ็ดซื้อมาหลายหน่อย
โอ้ เช้านี้โทรหากันเด้อ
เออ ยามมื้อเช้า
โทรหาพร้อมกัน โอเค อยู่ใส่ไป
ใส่หัวหอยสิได้ปลาช่อน
บ่เช้าบ่ได้เด้ ลูกพี่เอาไปก่อนเบิด
เออ แน่ ได้แล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง เริ่มเทิมเลย บักใหญ่เลย โอ้ หมานหมานมื้อนี้พี่น้อง หมาน อ้อย หอยกระโหล่นซ้ำ <laughs> สบายดีพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดีจ้า มื้อนี้หากินหมาน